หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้ญาติโยมมาเยอะเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับ หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อนี่หนึ่งสองสามยิ้มไปก่อนเด้อ สาธุสาธุนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยคงจะไม่รู้ว่ามาแต่ไหนบ้างนะครับนี่ บ้านน้องจอกบุเหรอ บ้านน้องจอกบ้านน้องนาเทินเนาะ ฝากไปใจหน่อย สาธุอนุโมทนานะครับ อันนี้บ้านใดนี่ เมื่อวดี โรเอสพุ่นบอกปาดนะครับ ทั้งอำนาจเจริญทั้ง อุบลราชธานีทั้งร้อยเอ็ดนะครับ มาแต่บ้านใดนี่ฮือนี่ ปทุมราช โอ้นะครับมากันคนละที่กันเลยนะครับ คนละที่ก็จะนั่งคนละที่กันเหมือนกันนะครับ อันนี้มาแต่บ้านใดนะเนี่ย หนองจอก ก็พอยังแล่มีอะไรอยู่บ่นี่ สาธุอนุโมทนานะครับ หนูน้อยนี่มาแต่บ้านใดหนูน้อยนี่ฮะ หนองจอกลูกหลานพอยังแล่มีอะไรตัวนี้เนาะ เก่งจังเลยเนี่ย เด้อนะครับวันนี้โยมเยอะเหลือเกินนะครับกำลังเตรียมภัตตาหารนะครับ หนูน้อยน่ารักนี่มาแต่บ้านใดนี่ฮะ
หนุ่มพลเมืองครับ
พลพลเมืองน้อยน้อยนะเวิร์นนี่บ่นี่
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยเด้อนี่ ยิ้ม
เด็กชายจตุรพัฒน์
เก้าอี้บ่พอนั่งเตีย สาธุนะครับโยมบอกว่าเก้าอี้ไม่พอนั่งนะครับ เด้อ ว่าอีกรอบสองเนี่ยนี่ หันหน้ามายิ้มใส่กล้องมา เรื่องปู่ถ่ายรูปหน่อยมา สาธุ นิยมบ้านเรานี่นะครับเนี่ย <laughs> ยิ้ม ดูท่าจะหนาวแล้วนะครับไม่ยไว้นะครับ <laughs> หนาวอยู่ผู้เฒ่า หนาวอยู่เตีย นะครับวันนี้ญาติโยมมาเยอะนะครับ เอ้าพอวิรัตนี่หน่อยเนาะ บ้านหนองจอกบ้านหนองจอกนะครับ กับร้านไพฑูรย์เฟอร์นิเจอร์นะครับ คนละที่กันเด้อนะครับนั่งอยู่ใกล้กันอยู่แต่ว่ามาคนละที่กันนะครับ พี่น้องกันเลยที่ เอ้าญาติกันที่นี่ โอ้ยสาธุสาธุ นะครับเพิ่งจะรู้นะครับเนี่ยมาวัดนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ทำแบบ exclusive แบบนี้นะครับเนี่ย ถ่ายรูปก็สิไปนครพนมได้ถ่ายแล้ววันนี้ สาธุสาธุ ถ่ายอยู่มือจักอยู่ไสตีภาพตี นะครับโยมบอกว่าจักอยู่ไสนะครับภาพนะครับ ถ่ายทุกวันนะครับ อันแต่บ้านใดนี่คือนี่ หนองจอกตัวนี้เนาะบ้านพญาแล่มีอะไรตัวนี้ สาธุนะครับวันนี้โยมมาเยอะนะครับ หวานถั่วนะครับนี่เขาเอิ้นอย่างหวานถั่วเขียวบุ๋ถั่วเขียวนะครับนี่อร่อยเลยนะครับ เด้อนะครับน้ำตาลไม่สูงนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ค่อนข้างจะสละวนเป็นพิเศษนะครับนี่ มือเป็นควันแล้วนะครับแม่ค้าแม่ชีจัดพระข้าวนะครับ <laughs> ก่อนที่จะเดินทางไปนครพนมนะครับไปร่วมบุญกฐินสามัคคีนะครับบ้านหาดแพงนะครับปฏิรูปพนอมทุ่งวัดบ้านทบอนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับแม่ค้าแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ช่วยเตรียมภัตตาหารนะครับ นี่นะครับนี่ วันนี้จัดเป็นพานะครับจะยากเป็นพิเศษเด้อนะครับถ้า ถ้าเป็นนำบาตรมารับเฉยๆนี่มันจะไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นพานี่จะยากนะครับ เด้อนะครับ <laughs> ไม่รู้จะวางตรงไหนบ้างนะครับแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายรูปก็แล้วกันนะครับ อันหน้ามาดูกล้องนะยิ้ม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  แม่พินก็ยิ้มเห็นนะแม่พินเด้อ ยิ้มตัวใส่แมสนี่นะครับกลัวโรคเหลือเกินนะครับ เด้อเพิ่งจะตรวจสุขภาพไปเมื่อตะกี้นะครับ คุณหมอโจโจ้นะครับพระหมอโจโจ้มาตรวจให้นะครับผ่านนะครับ บอกว่าเป็นโรคซับจางนิดๆนะครับ ซอยเหลือบ่ได้เตรียม ปิดเทอมบ่เคยได้มาอยู่บ้านนี่ โดนบ่ได้เปิดเทอมบ้านนี่ สิ้นเดือนนี้บ่สาธุอนุโมทนานะครับโยมบ้านแสนสุขนี้นะครับ ใส่บาตรตั้งแต่ตัวเล็กๆนั่นนะครับ เด้อ ตอนนี้กำลังสารวนกันเลยนะครับทางโรงครัวนะครับ ปกติจะจัด นะครับใส่บาตรไปฉันที่กุฏินะครับแต่วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาให้จัดเป็นพานะครับกว่าจะเรียงให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะครับ ไข่ครบกันไหมนะข้าวครบกันไหมนะครับเป็นเรื่องยากเด้อนะครับ พระอาจารย์เสถียรนะครับวนหน้าวนหลังจนผอมเลยนะครับ <laughs> ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับกลับมาถ่ายอีกนะครับ เด้ออยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับพระนะครับแม่ค้าแม่ชีสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ พอจัดเป็นพานี่ค่อนข้างจะนะครับ พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าฉันเหมือนปกตินะครับ เอาบาตรมารับข้าวแล้วก็ไปฉันนะครับกับข้าวภัตตาหารแล้วก็ไปฉันมันจะง่ายนะครับ เด้อนู่นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ